เฮ้ย
เฮ้ย สกปรกมากเลยอะ
เฮ้ยน้องมานี่ดิ
ครับผมคุณลูกค้าไม่ทราบว่าจะรับอะไรเพิ่มดีครับ
รับอะไรเพิ่มอ่ะดูดิเส้นผมอยู่ในก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อีนั่นสิไม่รู้ว่ากินไปเนี่ยจะสะอาดหรือเปล่า
แต่ว่าแม่ครัวของเราอ่ะใส่หมวกคลุมทุกคนเลยนะครับ ไม่น่าจะ
แกจะหาว่าฉันสองคนใส่ร้ายแกเหรอแป้งเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปไว้ดิ
นี่นะคะร้านนี้ค่ะนี่เจ้าของร้านค่ะดูเลยค่ะ
คุณลูกค้าครับหยุดเถอะนะครับผมขอร้องเดี๋ยวผมทำให้ใหม่นะครับ
ทำมาให้ใหม่ทำไม ชามเนี้ยกินจนอิ่มแล้วเอาค่าเสียหายมาดีกว่า 2,000 ถ้าไม่จ่ายอะเรื่องไม่จบ
ฮะ2,000เลยเหรอครับ เศรษฐกิจแบบเนี้ยผมก็ขายไม่ค่อยดีแค่ให้กินฟรีอ่ะผมก็ขาดทุนจะแย่แล้วนะครับ
นี่แกจะไม่ชดใช้ใช่ปะ อย่างนั้นแกก็ต้องรับให้ได้ละกันถ้าร้านแกจะถูกประจาน
เฮ้ยคุณในชามผมก็มีเส้นผมเนี่ย แบบนี้คุณจะรับผิดชอบไง
ฮะ จานคุณด้วยเหรอครับ
ใช่เนี่ยของผมเต็มๆเลย แล้วทางร้านจะรับผิดชอบไงเนี่ย
เฮ้ยคุณผมเยอะขนาดเนี้ยผมว่าไม่น่าใช่ของคนในร้านแล้ว นี่คุณจงใจใส่ไว้ชัดๆเลยนี่หว่า
อ้าวทำไมคุณพูดแบบนี้ เนี่ยในชามผมมีเส้นผมเนี่ยพวกเขาสองคนเป็นพยานได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เห็นไหมร้านคุณอ่ะมันไม่ได้มาตรฐาน ถ้าผมกินเข้าไปแล้วอ่ะเป็นอะไรขึ้นมาคุณจะรับผิดชอบยังไง
ใจเย็นๆก่อนนะครับถ้าผมผิดจริงอ่ะผมก็พร้อมจะรับผิดชอบแต่ว่าดูในชามของคุณแล้วอ่ะผมว่ามันแปลกๆนะครับ ถ้ามีเส้นผมอยู่ในอาหารอ่ะมันก็ไม่น่าจะเยอะขนาดเนี้ย
สรุปแล้วคุณจะหาว่าผมสร้างเรื่องขึ้นมาใช่ปะ เนี่ยผมเห็นว่าร้านคุณมีกล้องอ่ะเปิดเลยปะล่ะ
จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรหรอกนะ พวกคุณเคลียร์กันไปเถอะ
นั่นสิช่างมันเถอะ ฉันว่าเรากลับกันดีกว่า
เอาเหอะเสียเวลา
เดี๋ยวไม่ได้นะพวกคุณสองคนอ่ะเป็นพยานปากสำคัญของผมเลยนะ นี่เราจะปล่อยคนชั่วไปไม่ได้นะ มันต้องชดใช้ความผิดเข้าใจหรือเปล่า
แกอิ่มยัง
อืมอิ่มละ
แกอยากกินฟรีปะ
กินฟรี ยังไงอะ
ฉันมีแผน ได้กินฟรี แถมได้ตังค์เพิ่มอีกด้วย แกดึงผมแกมาเส้นหนึ่งดิ
อ้าว ทำไมพวกคุณทำแบบเนี้ย ร้านเนี้ย พ่อแม่ผมตั้งใจทำมาอย่างดี เราตื่นแต่เช้าอะไปซื้อของมาเสิร์ฟให้ลูกค้าทุกวัน ถ้าพวกผมโดนประจานอ่ะร้านผมต้องแย่แน่
ก็เพราะสังคมมันมีคนอยู่แบบนี้ไง เนี่ยถ้าผมไม่เห็นพวกคุณสองคนอ่ะเอาเส้นผมใส่ไว้ในชามอ่ะ แล้วคุณเกิดประจานเราเขาขึ้นมาพวกคุณรับผิดชอบไว้เหรอ แล้วครอบครัวของเด็กเสิร์ฟเขาอ่ะ แม่ครัวเจ้าของร้านเขาจะอยู่กันยังไง เดี๋ยวคุณไปแจ้งความไว้เลยเดี๋ยวผมเป็นพยานให้เอง